ในช่วง Voice News นะคะ เรามีบรรยากาศของการลงพื้นที่เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้เทคโนโลยี การอบแห้งแบบพ่นฝอย ของคณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ วุฒิสภา ร่วมกับคณะกรรมการอำนวยการ โครงการวุฒิสภาพบประชาชน ได้เข้าเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ โดยมีอาจารย์ณัฐเตรียมชัยศรีผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้กล่าวต้อนรับ ทั้งนี้คณะยังได้ร่วมรับฟังการบรรยายสรุป เรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีการแปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร และการสกัดกระท่อม กัญชงและกัญชา เพื่อใช้ในทางการแพทย์ เครื่องจักรประเภทต่างๆ และชุดเครื่องจักรสกัดน้ำมันกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ พร้อมลงพื้นที่เยี่ยมชมโรงงานต้นแบบ GMP และเครื่องจักรแปรรูปสมุนไพรสำหรับวัตถุประสงค์ในการเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้เทคโนโลยีการอบแห้งแบบพ่นฝอยครั้งนี้ บริษัทยูโรเบสเทคโนโลยีจำกัด ได้มีหนังสือเรียนเชิญพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติและคณะสมาชิกวุฒิสภา เข้าเยี่ยมชมโรงงาน GMP และเครื่องจักรแปรรูปสมุนไพร โดยมีจุดแข็งที่โดดเด่นคือ เป็นเครื่องจักรที่ผลิตโดยคนไทยในกระบวนการการผลิตสินค้า และได้รับรางวัลเกี่ยวกับการพัฒนาเครื่องจักรจากหน่วยงานภาครัฐเสมอมา ซึ่งสามารถเป็นต้นแบบให้กับผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป ที่ต้องการประกอบอาชีพหรือดำเนินธุรกิจ เกี่ยวกับการแปรรูปพืชผลทางการเกษตร ได้หันมาใช้เครื่องจักรที่ผลิตโดยคนไทย ช่วยลดต้นทุนการผลิตในการผลิตสินค้า และช่วยให้ประเทศไทยได้พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้ คณะกรรมาธิการตสร.จึงได้พิจารณาเห็นว่าการดำเนินงานของบริษัทยูโรเบสเทคโนโลยีจำกัด ได้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านที่ 2 รวมทั้งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านที่ 4 จึงมีความเห็นตรงกันในการเข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานของโรงงาน GMP เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และความคิดเห็นระหว่างกัน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ได้ร่วมกันขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ให้ดำเนินไปได้ตรงต่อเป้าหมาย และบรรลุผลในอนาคตต่อไปของประเทศค่ะ
วันนี้ทางคณะกรรมการในส่วนของวุฒิสภานะครับ โดยคณะกรรมการอำนวยการพบประชาชน และก็คณะกรรมการติดตามทางด้านของยุทธศาสตร์ปฏิรูปนะครับ ได้รับเกียรติจากบริษัทยูโรเบสเทคโนโลยีนะครับในการที่จะได้รับมารับทราบในเรื่องของเทคโนโลยีในการที่จะแปรรูปสินค้านะครับโดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เขาดำเนินการนั้นจะเป็นส่วนที่เขาผลิตขึ้นเองในประเทศ และเป็นการดีไซน์แบบขึ้นมานะครับ ทั้งในส่วนที่เป็นชุดของการสกัดสารสำคัญออกมา แล้วก็การที่จะแปลงเพื่อที่จะให้เปลี่ยนจาก ส่วนที่เป็น น้ำนะครับเป็นผงก็คือตัว dryer นะครับซึ่งสามารถที่จะใช้ในวัตถุดิบหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ที่เป็นสมุนไพรหรือในส่วนที่เป็นอาหารแล้วก็สามารถนำไปเป็นผลิตภัณฑ์ได้แต่รูปแบบนะครับซึ่งตัวนี้เราได้รับทราบเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่มีใช้ในประเทศไทยแล้วก็ยังเป็นความต้องการของหลายภาคส่วนโดยเฉพาะทางภาคเกษตรกรกับทางด้านอุตสาหกรรมซึ่งจะส่งเสริมเรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์ของเราได้มากขึ้นครับ
บริษัทยูโรเบสของเรานะครับเป็นผู้นำทางด้านเครื่องจักรแปรรูปอาหารนะครับโดยเครื่องจักรหลักๆที่เรามีเนี่ยมีอยู่3ตัวเด่นๆด้วยกันนะครับก็คือเครื่องสกัดนะครับเครื่องระเหยแล้วก็เครื่อง spray dry นะครับโดยเครื่อง spray dry ก็คือเครื่องที่ทำให้แปรเปลี่ยนจากน้ำให้กลายเป็นผงโดยทั้งเรายังมีเรื่องของศูนย์เรียนรู้การเทคโนโลยีการอบแห้งแบบพ่นฝอยที่เราจะจัดให้ความรู้ทุกๆ3เดือนแบบฟรีนะครับให้กับผู้ประกอบการไม่หรือว่าทางราชการเอกชนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือผู้ที่สนใจเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ตั้งอยู่กับบริษัทของเรานะครับโดยที่วันนี้เนี่ยเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ทางด้าน คณะของท่านสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมมาดูศูนย์เรียนรู้มาดูเครื่องจักรมาดูโรงงานของเรานะครับก็วันนี้ก็ได้ให้ความรู้เต็มที่แล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมกันพัฒนาประเทศชาติไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ ในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ